สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาทำ ก้อยหน่อไม้ค่ะก้อยหน่อไม้เด้อค่ะเด้อมื้อนี้นะจ๊ะ มาดูกันเนาะ มีข้าวคั่วมีหน่อไม้มีผักนะคะหอม แล้วก็สะระแหน่แล้วก็หอม ผักชีนะคะพริกป่น จ้ะ ผงชูรสแล้วก็ น้ำปลาร้านะคะ ใครไม่ทานปลาร้าก็ใส่น้ำปลาแทนนะคะ โอเคค่ะหรือใส่มะนาวด้วยก็ได้นะคะแต่โคกไม่กินมะนาวนะคะไม่ชอบ เท่าไหร่นะจ๊ะไม่ชอบเปรี้ยวค่ะ โอเคเดี๋ยวมาดูกันค่ะตอนเสร็จเนาะเดี๋ยวโคกขอตำแป๊บหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วค่ะนี่ง่าย ก้อยหน่อไม้นะคะโคกสี นะคะก็กินกับ ไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ กินกับ ลิ้นฟ้าค่ะ <laughs> น่าจะเป็นอย่างนั้นเนาะ <laughs> โคกสีก็ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรเป็นภาษาไทยนะคะแต่ถ้าภาษาอีสานก็หมากลิ้นฟ้าค่ะกินกับก้อยหน่อไม้เนาะก้อยหน่อไม้เด้อค่ะเด้อมาทานด้วยกันจ้าข้าวเหนียวร้อนๆนะจ๊ะ เสร็จแล้วอาหารของโคกสีวันนี้นะคะไม่มีอะไรมากค่ะแค่นี้แหละเอามาให้ดูเฉยๆว่าทำอะไรบ้างวันนี้นะคะทานอะไรนะคะ แซ่บค่ะ เผ็ดมากเผ็ดเผ็ดเผ็ดค่ะ โอเค เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะคะคลิปต่อไปค่ะเอามาให้ดูสั้นๆค่ะวันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ บ๊ายบายเจอกันใหม่ค่ะ ว้าวเผ็ดเตรียมร้องไห้ได้เลยค่ะใคร <laughs> โอเค บ๊ายบาย